บางคนก็ว่าทำเพื่อเราสร้างกระแส บางคนก็ว่าทำเพื่อเราอยากดัง แต่จริงๆพี่ไม่ได้อยากโด่งดัง พี่ไม่ได้ทำสร้างกระแส แต่สิ่งที่แบ่งปันเนี่ยคืออยากให้เรารู้ว่าคนไทยเราไม่ควรทิ้งกัน ชื่อพิทยาเงินรุ่งเรืองกิจนะคะป้าเจี๊ยบขายก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่ง อยู่ที่อำเภอทับคอ จังหวัดพิจิตร หมู่บ้านสายดงยาง ที่แบ่งปันคือคนที่เขาไม่มี คนที่เขาเดือดร้อน คนที่เขาทุกข์ยาก พี่ให้เขากินฟรี เป็นการแบ่งปันที่มีความสุข เพื่อให้คนอื่นอิ่ม เขาอิ่มเราอิ่มค่ะ เรามองเห็นคนที่เขาลำบากเนี่ย พี่ทิ้งไม่ได้ ถึงพี่มีไม่มาก พี่ก็ต้องช่วยเขา คือแรงบันดาลใจของพี่ความดีที่เรามีในตัวเนี่ย จะเป็นเกราะกำบังให้เราผ่านทุกอย่าง คือไปช่วยของบ้านน้องสี่คน พี่ไปช่วยน้องๆ พี่ไปช่วยด้วยใจนะคะ ไม่ได้คิดอะไร น้องๆสี่คนเนี่ยลำบากนะคะ ครอบครัวไม่สมบูรณ์แล้วก็ยังเป็นเด็กเล็กอยู่ คือพี่เข้าไปเนี่ย แล้วมีพี่ๆร่วมกันมามากมาย โดยที่เห็นพี่เป็นตัวอย่าง ได้ช่วยเหลือน้องๆ ให้พวกเขาได้อิ่ม สิ่งไหนที่เราช่วยกันได้ สิ่งไหนที่เราแบ่งปันกันได้ ถึงไม่มาก แต่เราพร้อมที่จะแบ่งปันให้เขา ไปด้วยกำลังที่เรามี มันเป็นความรู้สึกที่ประทับใจที่เราได้มีโอกาสให้ เพราะการให้ไม่มีที่สิ้นสุด คนไทย เราไม่ควรทิ้งกัน